เจ้าชีวิตเราจะเป็นใครไม่รู้แต่เจ้าถนนต้องเป็นคันนี้ค่ะทุกคน นั่นคือ Toyota fourtuner คันนี้นะคะ เป็นตัว รีเจนเดอร์ แล้วได้รถปี สองพันยี่สิบสาม คือใหม่มากบอกเลยนะคะ ว่ารถเข้ามาแบบนี้ก่อนอื่นเลยดูอะไรห้องเครื่องค่ะทุกคน โอ้โห คือมันแบบให้ทรงเจ้าถนนจริงคันนี้สวยมาก นี่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยรถสวยมาก เลขไมล์น้อยมากแค่หลักหมื่นเท่านั้นทุกคน ก่อนอื่นมาดูรอบคันกัน ออปชั่นคันนี้นะคะ ได้กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันมีให้แล้วครบๆเลย เดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลทุกคนนี่เป็นยังไง คือสวยมากรถเพิ่งเข้าแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวไฟกระจกมีให้ มีติ่งตรงนี้ด้วยพร้อมกับตัว blind spot นะคะ แล้วเปิดภายในดูพร้อมกัน ทุกคนดูภายในภายในนะคะ เป็นเบาะหนังตัดสลับกับสีแดงดำแดงให้ความแบบ luxury แบบนี้มีพรม สาม ดี ให้ แล้วดูเลขไมล์พร้อมกัน เลขไมล์แค่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า กิโลไม่พอมาดูโครงสร้างรถกันบ้างดีกว่า นี่บอกเลยค่ะว่ารถเดิมรถสวยขนาดนี้ใครพลาดคืออดเลย ขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้ทำเรื่องจอง เก้าสิบเก้า บาทได้เลย สามารถวางดาวได้เลยนะคะ ทุกคนอุ้ยมันเนียบมากคันนี้สวยมาก มีแอร์ข้างหลังให้นะคะ มีทั้งหมด สาม ที่นั่งทุกคนอ่ะมาดูด้านท้ายกัน เหมาะมากสำหรับใครนะคะกำลังแบบว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจัดคันนี้ได้ค่ะทุกคน ส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้านท้ายของเขานี่เป็นไง เซ็นเซอร์มีให้รอบคันค่ะทุกคนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ได้ท้ายไฟฟ้าแบบนี้ไปเลย กดทีเดียว นี่ ดึงขึ้น ถ้าราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น ตกผ่อนเดือนละประมาณ สองหมื่น บาท แต่ถ้าใครมีเงินดาวน์ค่างวดลดลงค่ะ อ่ะ เห็นไหมซอกนะทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ และได้กล้องบันทึกหน้าหลังจากโรงงานเลย แน่นอนค่ะ เอกลักษณ์ของ Toyota ต้องแขวนเบาะ แต่วันนี้ไม่แขวนให้ดู จะให้ไปดูฝั่งคนนั่งปะมาดูกัน นี่มาดูฝั่งคนนั่งกันบ้างดีกว่าทุกคน มีบันไดข้างให้แล้วอ่าแล้วดูฝั่งคนนั่งค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เบาะดูตัวเบาะเลยรถเดิมไม่เดิมรถสวยไม่สวยเลขไมล์น้อยขนาดนี้เบาะยังอยู่ดีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งคนนั่งกันบ้างดีกว่า อ่ะนี่ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอ่าโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่เอาเป็นว่าใครเห็น fourtuner คันนี้นะคะ อยากจะเป็นเจ้าของง่ายๆเลย สามารถจิ้มหน้าโปรไฟล์ทักหาฟองได้ คันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาททำเรื่องจองรถออนไลน์เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท รับประกันผ่านศูนย์ให้ถึง สอง ปีเต็ม คันนี้ตัวปี ยี่สิบสาม นะคะ ใครอยากได้หลังคาดำแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถจิ้มหน้าโปรไฟล์ทักหาฟองได้เลย และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ให้ฟองด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย